โค้ชครับทำไมต้องเข้าคอร์สเรียนหุ้นด้วยทั้งๆที่ความรู้การลงทุนเนี่ยมันมีอยู่บนโลกออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วมันเป็นความรู้ฟรีด้วยคือมีคนถามสิ่งเหล่านี้ออกมาเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่เปิดคลาสสอนการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนชื่อคลาสเปลี่ยนมาให้เป็นมือโปรหลายคนก็จะถามผมว่าทำไมผมต้องเข้าคลาสเรียนนี้ซึ่งโอเคครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกคือวันนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเข้าคลาสเรียนในตลาดหุ้นคลาสเรียนอะไรก็ได้นะครับคุณสามารถศึกษาเองได้จากการลงทุนใน จากการดู YouTube หรืออ่านหนังสือนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปคลาสเรียนหรอกแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คุณเข้าใจคือสิ่งที่ผมเจอผมมักพูดเสมอว่าหนังสือและ YouTube เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้ช่วยคนส่วนใหญ่ทำกำไรในตลาดหุ้นได้เพราะอย่างที่บอกครับคือวันนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการขับเครื่องบินผมให้หนังสือการขับเครื่องบินกับคุณและให้คุณอ่านจบแล้วผมบอกให้คุณขึ้นบินคุณกล้าไหมล่ะคุณก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับไม่กล้าแน่ๆถูกป่ะครับนั่นเป็นเหตุผลที่มันมีโรงเรียนการบินซึ่งถ้ามันสามารถช่วยบินได้จริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องมีโรงเรียนการบินครับคุณแค่ดูหนังสืออ่านหนังสือดู YouTube แล้วก็ไปเป็นสจ๊วตได้เลยครับแต่มีใครรับคนแบบนั้นมั้ง <laughs> ไม่มีหรอกถูกไหมเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณบินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นก็ไม่ต่างกันนะครับมันอาจจะทำให้คุณบินได้ได้แต่วันนี้เนี่ยผมอยากพูดอย่างนี้คุณอาจจะต้องเสียเวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์เยอะมากแต่แน่นอนครับการลงทุนในตลาดหุ้นก็ไม่ต่างกันคือวันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วก็ดู YouTube มันก็ช่วยคุณสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้นะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้แต่สิ่งที่คุณต้องเสียไปครับก็คือคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกลองผิดลองถูกหรือบางทีคนบางคนเนี่ยไม่สามารถเข้าใจการลงทุนได้เลยด้วยซ้ำครับเพราะไม่มีคนที่เข้าใจการลงทุนจริงๆมันแนะให้คุณฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าคลาสมันก็จะช่วยคุณประหยัดเวลาครับคุณอาจจะเสียหลักพันหลักหมื่นหลักแสนผมพูดตรงๆครับแต่ถ้ามันช่วยคุณสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้แค่ครั้งเดียวครับแค่ครั้งเดียวครับคุณก็สามารถคืนทุนได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนสำหรับผมเนี่ยการเข้าคลาสเรียนเนี่ยมันช่วยผมประหยัดเวลาแล้วไม่พอครับมันทำให้ผมเนี่ยลงทุนได้ถูกทางไม่ต้องมานั่งเสียเวลาลองผิดลองถูกซึ่งคนบางคนเนี่ยเคยมาคุยกับผมก็คือหลังจากที่เขาเรียนจบแล้วเขาก็เดินมาหาผมแล้วก็บอกว่าโค้ชครับเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ผมก็เลยถามว่าทำไมเขาบอกเดียวครับว่าถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้เนี่ยเขาจะไม่ขาดทุนเนี่ยประมาณสิบเจ็ดล้านซึ่งปัจจุบันนั้นน่ะตอนที่เขาโชว์พอร์ตให้ดูเลยนะครับหลังเรียนจบเขาบอกเลยครับเขาซื้อหุ้นเหล็กเพราะเขาเป็นธุรกิจขายเหล็กแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเจ๊งครับสิบเจ็ดล้านมีอยู่สี่สิบล้านนะถือว่าโอเคนะเยอะมากแต่ขาดทุนไปแล้วสิบเจ็ดล้านเหลือสิบสามล้านเท่านั้นถามว่ายังรวยอยู่ไหมก็ยังรวยอยู่แต่มันขาดทุนอยู่ครับคุณรู้สึกไงครับถ้าคุณขาดทุนสิบเจ็ดล้านแบบนั้นการลงทุนถัดไปคุณจะเป็นยังไงครับมันเครียดไหมเครียดนะแล้วประเด็นคืออย่างนี้ครับทำไมคุณต้องไปขาดทุนแบบนั้นแทนที่คุณจะใช้เวลาหกชั่วโมงสองวันนะครับช่วยคุณสามารถทำกำไรเนี่ยคุณได้มันง่ายกว่าไหมผมพูดตรงๆนะครับสิ่งนี้ผมได้เรียนรู้จากการเรียนมหาลัยคือผมเรียนสายการตลาดนะครับเรียนต้องใช้เวลาเรียนประมาณสี่ปีแต่พอจบมาครับผ่านไปปีเดียวครับเพิ่งรู้ว่า คนส่วนใหญ่เรียนการตลาดแค่ สอง วัน ยิง ad Facebook ทำโปรโมชั่น สามารถเปิดธุรกิจมูลค่า สิบ ล้าน ร้อย ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ การเข้าคลาสเรียนเนี่ย มันจะช่วยคุณประหยัดเวลาเร็วขึ้น ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ตลาดครับ และลงทุนอย่างถูกทาง แล้วจะช่วยคุณเนี่ยพอร์ตการลงทุนของคุณเติบโตอย่างรวดเร็ว และแน่นอนครับ ถ้าคุณเข้าใจยิ่งคุณลงทุนและสามารถทำกำไรได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินได้เร็วเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมอยากให้จำไว้ครับว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าคุณเข้าใจ แล้วถ้าคุณเข้าใจการลงทุนให้กำไรก็ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ